สาวสวยยิ้มหวานน้องพลอยกันบ้างดีกว่าชื่อเหมือนกันเลยคนสวยเหมือนกัน
ชื่อว่าชื่อว่า
พิ้งค์พลอยคุณผู้ชม
โอ๊ย
ล่าสุดนางมาแบบสวยฉ่ำแบบฉ่ำเลยคุณผู้ชมดูสิ
โอ
สวยส้วยสวย
งานนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราไม่พลาดจ้ะ
ค่ะ
คว้าตัวมาเปิดใจเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไมทำไมน้องพิ้งค์พลอยถึงไม่ไปร่วมงานบวชของคู่จิ้นทิศยูโรเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่พี่แจ๊คไปอ่ะ
อือฮึ แฟน แฟนคลับถามเยอะเหมือนกัน เขาเป็นคู่จิ้นสนิทกัน่มากอะเออ
ใช เออแล้วทำไมถึงไม่ไป
ค่ะ
คืออย่างนี้พิ้งค์พลอยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจจะไปร่วมงานอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่พอดีว่าคุณตาของเธอเนี่ยเสียทางครอบครัวของพิ้งค์พลอยก็เลยต้องจัดการเรื่องของงานศพคุณตาแล้วตัวของน้องเองเนี่ยก็ต้องอยู่ดูแลคุณแม่ด้วยก็เลยไม่ได้ไปร่วมงานบวชของยูโรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องก็ได้ฝากเพื่อนๆนักแสดงช่องเจ็ดไปร่วมอนุโมทนาบุญด้วยแล้วนะคะซึ่งหลังจากที่ยูโรเขาสึกออกมาพิ้งค์พลอยเองก็ได้ไปเจอยูโรแล้ว
อืม ค่ะ อืมเนี่ยเป็นคลิปแล้ว
แล้วก็ออกงานอีเวนต์คู่กันเรียบร้อยแล้วก็ยังมีมุมโมเมนต์น่ารักน่ารักหยอกแซวกันให้เราได้เห็นกันด้วย
ช่วงนั้นหนูมีเอ่อเรื่องงานศพของคุณตาหนูด้วยค่ะคุณตาหนูเสียใช่
ค่ะ แต่ แต่ก็ได้อนุโมทนาบุญกันไป
ใช่ค่ะอนุโมทนากับเขาตลอดคือช่วงนั้นก็ไม่มีใครอยู่กับคุณแม่ด้วยค่ะเพราะว่าอย่างที่ว่าเราจัดงานศพคุณตาด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วก็แบบอะไรหลายอย่างก็เลยไม่ได้สะดวกไปร่วมงานแต่เราก็อนุโมทนาบุญเอาหลังจากที่บวชแล้วเจอกันที่งานยูเรนัสค่ะสองครั้งใช่ไปออกงานด้วยกันใช่ค่ะใช่
เป็นงานอิเวนต์ ค่ะก็เป็นเพื่อนกันดีเหมือนเดิมอืม
สวยฉ่ำไปเลยไม่รู้ว่าคนซ้ายหรือคนขวาคนไหนเป็นนางเอกกันแน่งงไปหมดแล้วแม
เอ้ย
่
มันก็จะมีอยู่คนหนึ่ง
เออ
ที่เห็นสวยแบบนี้ก็เข้าวัดตลอดอ้
อ่า
เออ
อเปล่าหรอก
เป็นคนมีบุญ